ก็อาการแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับผมธนกรโทดีจาก Thailandkit.com ในคลิปนี้ผมจะมาแก้ปัญหาปั๊มน้ำ hitachi แบบแรงดันคงที่นะครับ อาการของมันก็คือมีการตัดต่อค่อนข้างจะถี่นะครับ ก็อาการแบบนี้นะครับ มันเกิดขึ้นช่วงไหนก็คือในช่วงที่เราเปิดเครื่องทำน้ำร้อน หรือไม่ก็ในช่วงที่เราเปิดก๊อกนะครับ เปิดก๊อกแล้วก็ ปรับน้ำไม่แรงนะครับ ก็จะมีน้ำไหลออกมาเป็นจังหวะ ตามเสียงปั๊มที่ดังนะครับ แล้วก็ตอนที่เราเปิดเครื่องกรองน้ำปั๊มน้ำก็จะเกิดอาการแบบนี้นะครับ เป็นการตัดต่อค่อนข้างจะถี่นะครับ อย่างแรกก็ทำการปิดเบรกเกอร์นะครับ เปิดก๊อกสักตัวนะครับ เพื่อลดแรงดันของปั๊มนะครับ แล้วเราก็ จะมา ดูปั๊มกันนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม hitachi ใช้มาค่อนข้างจะยาวนานนะครับ น็อตแต่ละตัวก็มีการเปลี่ยนแล้วนะครับ ฝาต่างๆพวกนี้นะครับ มีการแตกแล้วก็มีการรั่ว โชคดีที่ hitachi ก็จะมีอะไหล่ให้เราซื้อได้ง่ายนะครับ ในช่องทางออนไลน์ต่างๆ ผมก็เปลี่ยนมาแล้ว1รอบนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เดิมทีเป็นถังไนโตรเจนนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนเป็นแบบที่ใช้การสูบลม เพราะว่าราคาตอนนั้นอยู่ที่ 500-600 บาทนะครับ ถ้าเราซื้อแบบ ถังไนโตรเจนมันก็จะราคาค่อนข้างจะสูงครับ ตอนนั้น 2,000 กว่าบาท เราต้องสูบลมตรงนี้นะครับ ต้องคอยสูบลมนะครับ 2-3 เดือนก็ต้องมาสูบลมทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อนะครับ แล้วตอนนี้ตัว ถังไนโตรเจนค่อนข้างจะถูกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้ออกนะครับ ก็หมุนไปทางซ้ายนะครับ เมื่อกี้เราได้ลดแรงดันไปแล้วนะครับ อย่าลืมปิดวาล์วน้ำเข้าก่อนนะครับ แล้วก็ทำการหมุนไปด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ราคา 600 กว่าบาทนะครับ ตามที่บอกไป เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับในตอนนั้น แต่เมื่อพูดถึงการใช้งานจริงๆ ต้องมาคอยสูบลมนะครับ บางกรณีก็บางทีก็มี น้ำพุ่งออกมาจากที่รูสูบลมนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคามันไม่ถึงพันแล้วนะครับสำหรับ ถังไนโตรเจน ก็ผมจะลองเสียบ ตัวดินสอเข้าไปนะครับ เพื่อดู ว่ามีลมเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ พอเสียบเข้าไปค่อนข้างจะลึกเลยนะครับ ก็คือมีอากาศในนั้นค่อนข้างจะน้อยนะครับ เสียบดินสอเข้าไปก็เกือบสุดแล้วนะครับ ก็ลมในนั้นก็เหลือนิดเดียวนะครับ คือไม่อยากจะสูบลมอีกแล้วนะครับ ก็มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นถังไนโตรเจนนะครับ 0.08 MPa นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องสูบลมอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเขาปิดสนิทแล้วนะครับ ผมจะลองเสียบดินสอลงไปนะครับ พอเสียบเข้าไปมันจะได้แค่นี้นะครับ เสียบเข้าไป มันจะไม่ลงไปลึกนะครับ เพราะว่ามันมีแรงดันจากไนโตรเจน ลมไนโตรเจนอยู่ข้างในนะครับ ก็เป็นการเช็คอันหนึ่งนะครับ ถ้าเราเสียบ ลงไปได้ลึกมากเท่าไหร่ก็มีปัญหาว่าลมน่าจะมีการลีกการรั่วออกมาแล้วนะครับ ก็ หมุนเข้าไปนะครับ คราวนี้ก็หมุนไปด้านขวานะครับ ตัวนี้ราคาไม่ถึงพันนะครับ 900 กว่าบาท เพราะว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับ เมื่อก่อน 2,000 กว่าบาทซื้อไม่ลงนะครับ ก็หมุนให้แน่นนะครับ และที่สำคัญไม่ต้องคอยมาสูบลมนะครับ ต่อไปผมก็เปิดวาล์วน้ำนะครับ ให้น้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็ต้องดูหน่อยนะครับว่ามันมีน้ำรั่วอะไรออกมาหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราไปเปิดเบรกเกอร์นะครับ เพื่อลองทดสอบดูนะครับ ผมก็กลับมาเปิดเบรกเกอร์นะครับ ก็จะได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานนะครับตอนนี้ผมจะ ไปที่ตัวเครื่องกรองน้ำนะครับ แล้วก็เปิดดู แล้วก็ลองฟังเสียงนะครับ จะสังเกตว่าเสียงที่ได้ยินมันจะ ห่างนะครับ การทำงานของปั๊มจะมีการตัดต่อที่ห่างมากขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเป็นปั๊มแรงดันนะครับ มันก็จะพยายามรักษาแรงดันนะครับ โดยใช้แรงดันจาก ถังไนโตรเจนที่ใส่เข้าไปเพิ่มแรงดันเข้าไปในระบบนะครับ เพื่อรักษาให้แรงดันมันคงที่นะครับ ก็ลองฟังเสียงดูนะครับ ก็คราวนี้ชีวิตก็ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องมาคอยสูบลมนะครับ ปั๊มก็ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ การที่มันก็ช่วยรักษา pressure switch นะครับ ตัวตัดต่อนะครับ ให้มีอายุการทำงานที่ยาวขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์บ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ถือว่าเป็นปั๊มที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ hitachi นะครับ ใช้มานานมาก วันนี้ก็สวัสดีครับ